ในปี 1957 โตโยต้ามอเตอร์บุกเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา ด้วยการก่อตั้งโตโยต้ามอเตอร์เซลส์สหรัฐอเมริกา ขึ้นเป็นสำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมี TOYOPET CROWN เป็นรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นคันแรกที่ได้ออกขายในมหานครฮอลลีวูดแห่งสหรัฐอเมริกา แต่แม้จะได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น TOYOPET CROWN กลับต้องประสบความล้มเหลวในตลาดสหรัฐ เนื่องจากผู้ซื้อเห็นว่า TOYOPET CROWN มีราคาสูงเกินไป ทั้งยังมีขนาดเล็กเกินไปสำหรับรูปร่างของชาวอเมริกัน และยังมีกำลังเครื่องยนต์น้อย ไม่สามารถเร่งความเร็วสูงเพื่อขับขี่อย่างปลอดภัย บนถนนที่สะดวกสบายของสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจาก TOYOPET CROWN ถูกออกแบบมาสำหรับสภาพถนนที่ย่ำแย่ในญี่ปุ่น ที่ไม่ได้เน้นประสิทธิภาพการทำความเร็วสูง ยิ่งไปกว่านั้น ชื่อแบรนด์โตโยเพชรสำหรับชาวอเมริกัน ก็มีทั้งคำว่า toy ที่แปลว่าของเล่น และคำว่า pet ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยง ซึ่งผู้บริโภคในตลาดอเมริกัน รู้สึกว่ามีความหมายแฝงที่ไม่น่าเชื่อถือสำหรับแบรนด์ยานพาหนะ